นิสสันซันนี่นะคะ ซันนี่คันนี้นะคะ ราคา ห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะทุกท่าน เป็นรถราคาเงินสดนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด จี แอล เกียร์ออโต้ค่ะ ในโฉมของท้ายแตงโมค่ะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น ความร้อนปกติ ภายในกว้าง สะอาดด้วยนะคะ สภาพตามนี้ค่ะทุกท่านสวยดูดีนะคะ เล่มทะเบียนมีครบค่ะ ภาษีพรบปีหกแปดรถสวยเดิมๆค่ะ แอร์เย็นฉ่ำสบายทั้งคัน ระบบไฟฟ้าติดครบ กระจกขึ้นลงครบทั้งสี่บาน เรือนไมล์ขึ้นครบ ใช้งานได้ปกติค่ะ เดิมแล้วนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรถปี ศูนย์ห้า นะคะ แต่ว่าคันนี้ไปแจ้งจดในปี ศูนย์เจ็ด ค่ะ ก็ไปตามสภาพนี้กันเลยนะคะ รถโครงสร้างสวยๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ มีเล่มทะเบียนให้ครบ ภาษี หกแปด ค่ะสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ โทรนัดหมายล่วงหน้าและไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจ อัปเดตสถานะก่อนนะคะ ก่อนออกเดินทาง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ